สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เอ๋จะมาอัปเดต บรรยากาศช่วงเช้าๆในบ้านสวนธรรมชาตินะคะ ช่วงนี้ฝนตก ปล่อยๆ ถึงไม่หนัก แต่ก็ยังดีนะคะ น้ำในสระก็ยังเต็มอยู่ค่ะ วันนี้แดดไม่จัดนะคะ ปกติแดดพระอาทิตย์จะส่องแต่เช้าเลย วันนี้พระอาทิตย์ยังไม่ส่องนะคะ คิดว่าวันนี้น่าจะเย็นๆ ถอนหญ้าได้เยอะกว่าเดิม ดอกไม้ในสวนก็จะบานแข่งกันเลยค่ะ ช่วงนี้น่าอยู่มากเลย เพื่อนๆทุกคนคงชอบหน้าฝนนะคะ เพราะว่าไม่ต้องรดน้ำ แล้วก็ต้นไม้ก็จะเขียวสดชื่นเลยค่ะ ลูกชายยังไม่ตื่นเลย คุณหมาเหมือนกัน วันนี้นอนขี้เซากันมากเลยค่ะ สงสัยจะอากาศดี เลซี่มากเลยลูซี่อ่ะ ตอนนี้อยู่ในวัยแก่เหมือนคุณแม่ละ ออกไปไหนไม่ค่อยได้แล้ว เฝ้าสวนอย่างเดียว วันนี้แม่เอ๋จะพามาดูอะโวคาโดนะคะ ต้นอะโวคาโดที่ซื้อมาจาก เทสโก้โลตัสนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดมันมาเพาะลงกระถาง พอโตนิดนึง แม่เอ๋ก็เลยเอามาลงดินนะคะ ตอนนี้ต้นแข็งแรงมากเลยค่ะ ดูสิคะ เมื่อก่อนปลูกแล้วตายค่ะ เดี๋ยวแม่เอ๋จะเด็ดต้นหูเสือไปกินกับน้ำพริกกะปินะคะ กลิ่นมันจะไม่หอมแต่ก็มีประโยชน์มากเลยค่ะ แตงกวา แตงกวาปลูกแล้วก็ได้กินลูกอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้เยอะ เพราะว่าแมลงเต่าทองเขาจะมากินก่อนแล้วค่ะ ปลอดสารเคมีมากเลย เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นที่สอง ต้นนี้ก็แข็งแรงแล้วค่ะ คิดว่าอีก สองสาม ปีคงจะมีลูกให้กินแล้วนะคะ หวังนะคะ หวัง เพราะเอาต้นที่มาจากตลาดมาปลูก มันก็ยังไม่ได้กินลูกเลยค่ะ ต้นก็ไม่ได้แข็งแรงเลย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ สองปีแล้วต้นยังอยู่กระเต๊ดนึง ที่นี่ปลวกเยอะนะคะ ขนาดจำกะกำจัดยังไงปลวกก็ไม่หายเพราะมันเป็นป่านะคะ เราก็เลยต้องทำใจ ถ้าเขารอดก็คือถือว่าเขาโชคดีมากเลยค่ะ อันนี้ต้นบุหงาสาลีนะคะ แม่เอกชำได้สองต้นที่สวน ต้นเขาจะหอมมากเลย ชอบมากเลยค่ะต้นนี้ ดอกเขาจะร่วงเร็วหน่อย แต่เขาหอมมากเลย เพื่อนๆลองเอาไปปลูกในบ้านได้เลยนะคะ ถ้าไม่ตัดต้นเขาจะสูงชลูดเลย แต่ถ้าเราตัดต้นเขาก็จะเป็นพุ่ม เดี๋ยวเข้าไปดูในสวนแป๊บหนึ่งนะคะ เสาวรสเริ่มออกดอกแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันจะติดลูกไหม ปีที่แล้วติดลูกน้อยมากเลย เขาบอกให้เอาเกสรตัวผู้ ผสมกับเกสรตัวเมีย แต่แม่เอ๋มองไม่ออกเลยว่าตัวไหนเกสรตัวผู้ตัวเมีย คล้ายกันเหลือเกินค่ะ ต้นเชอรี่ เมื่อวานก็ตัดแต่งกิ่งไปละ มะนาวก็มีกินตลอดปีเลยค่ะ อันนี้ปลูกข้าวโพดนะคะ ว่าจะรอคุณแฟน กับคุณลูกชายมาช่วงเดือนพฤศจิกา แต่ก็คงไม่ทันละ มันเริ่มออกดอกแล้วค่ะ น่าจะได้กินก่อนที่คุณเธอเขาจะมา ดูสิคะ อันนี้มะเขือม่วงค่ะ สีเหลืองไว้เก็บทำพันธุ์ เดี๋ยวมาเก็บมะเขือไปจิ้มน้ำพริกกะปิกันตอนเช้า เก็บลูกเดียวพอค่ะ แม่อีกินคนเดียวตอนเช้า ลูกชายเขาจะกินไข่ดาวกับหมูทอด ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ได้ผักในสวนไปกินตอนเช้าแล้วนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ